อะแจ๊บ มาครับ ช้างน้อยครับพี่น้องจ๋า เอ็นดูเปิ้นอะ เด้อ อ๋อ โอ้ย ว่าไงลูกช้าง เอ้ย แม่ช้างนะ พ่อช้าง พ่อช้าง นี่ น้องจ๋า โอ้ย อ้วนตุ้ย ตัวนี้ถ้าจะท้องครับพี่น้องจ๋า โอ้ ดู โอ้ย นู่นอีกหลายเชือกเลยครับพี่น้องจ๋า เป็นอาณาจักรช้างครับ ใหญ่ทั้งเขาทั้งลูก โอ้ย เขาหลายลูกเลยครับพี่น้องจ๋า ฮะ นี่ ช่วงนี้ก็อย่างว่าครับ นักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมี โอ้ย โควิดก็เล่นซะอีก นี่ อ๋อ ช้าง ผมชอบช้างตัวนู้นครับพี่น้องจ๋า อย่างกับแมมมอธเลย <laughs> นู่น ไอ้ตัวนู้นเหมือนแมมมอธเลยครับ ขนดูดิ ขน ผมเรียกว่าแมมมอธไปแล้วกัน <laughs> ตั้งชื่อเจ้าแมมมอธ เพราะว่าเปิ้นมีขนอย่างแมมมอธเลยครับ มีขนแบบ มีขนตังหน้าพี่น้องจ๋า นี่เจ้าแมมมอธน้อย เตี้ยเหีย <laughs> นู่น เปิ้นกำลัง อะหยัง เอาโคลนทาหื้อก้า เตรียมโคลนทาตั๋วเนาะ ตะกี้เปิ้นหันทาตั๋วเปิ้น พี่น้องจ๋า นี่ ว้า แมมมอธน้อย มีเจาะปากด้วยเหรอ เลิศ <laughs> อ๋อ สวัสดีครับ สวัสดีพี่คนไทยทั้งประเทศ แล้วก็พี่น้องชาวทั่วโลกแล้วกัน มนุษย์โลกที่เป็นมนุษย์โลกด้วยกันที่บ่เคียดเข็ญฆ่าทำร้ายกันนะครับพี่น้องจ๋า โอ้ เอ็นดู เฮาก็บ่ฮู้จะอู้จะใด เด้อ นี่ เนี่ย ขนอย่างแมมมอธเลยครับพี่น้องจ๋า ว้าว เจ้าแมมมอธน้อย น่าเลิศ นี่ครับพี่น้องจ๋า ขี้เบ้อเร่อเบ้อเท่อครับพี่น้องจ๋า ว้าว ตามนี่ ปางช้างแม่ตะมานครับ อำเภอแม่แตง จังหวัดเจียงใหม่ อ่ะ บ๊ายบาย จ๊างน้อย เอ็นดูจ๊างน้อยแต๊ๆ